กวดหิมะตะเช้าพี่น้องจ๊ะ อีสานฝรั่ง สวัสดีค่ะ พามากวดถนนนะคะเนาะฮะ อืม อืม เนี่ยโอเคโอเค For what? เหนื่อย กวดหิมะพี่น้องเจ็ดโมงเช้า ออกวันอังคารเนาะค่ะเนาะ วันอังคารที่ห้า สองห้าหกหกเด้อค่ะเด้อ หิมะตกเมื่อคืนนี่ มากวดออกค่ะ เดี๋ยวก็สิหว่านเกลือพี่น้อง บ่หว่านเกลือบ่ได้มันเป็นน้ำแข็งมันสิมื่นสิย่างบ่ได้ ซอยกันกวดเนาะค่ะเนาะมันจังแล้วไว้มันหนาว อันเฮ็ดผู้เดียวมันนั่นแล้ว ซอยกันกวดค่ะ ใกล้สิแล้วแล้ว เอาเกลือมาหว่านแล้ว เอาน้ำมาราดดอกหว่านเกลือเนาะค่ะเนาะ กวดซอยกันพี่น้องจังแล้วไว้ ผู้หนึ่งกวด หิมะออกผู้หนึ่งกวดพื้นน้ำแข็งออกนะคะเนาะ สั่นมันสิเย็นเป็นน้ำแข็งแล้ว น้ำแข็งมันบางมันบางบางแหม เวลาเฮาเกลือหว่านมันก็สิได้ละลายไปกันก็สั่นมันสิมื่น เฮ้ย ยังสิตกลงมาอีกอยู่เนาะ เจ้าอย่าสิตกลงมาเถอะ พอแล้วข่อยบ่มีหม่อง ทิ่มน้ำแข็งแล้ว ตกลงมาอีกข่อยเจ้าสิให้ข่อยขนไปไว้หม้องไหนบัดนี้ เดินเฮียนข่อยก็บ่กว้าง มองทิ่มน้ำแข็ง มันกองง่ายหลายมันก็ทิ่มมาเบิดเด้พี่น้องจ๋า ซอยกันค่ะซอยกันแล้วไว้ จังว่าหนาว เข้าเข้าบ้านหนาวแห้ง Und dann Wasser und dann Salz, oder?
Normal, wenn es glatt ist, kommt halt.
ฮะ เอาน้ำมาใส่บัดนี้ก็สิเอาเกลือมาหว่านว่าซั่นว่า คันนั้นบ่ให้มันมื่นมาเนาะคนบ้านเฮาก็เอิ้นว่ามื่นเนาะ บ้านนี้เพิ่นเอิ้นว่า มันสิบ่กรัดว่าซั่นเพิ่นว่า กรัดแปลว่ามื่นเด้อเด้อแปลว่าลื่น เอาน้ำมาหว่านเอาน้ำมาฉีดบัดนี้ มันจังบ่เป็นน้ำแข็งเนาะค่ะเราต้องขีดออก มามึงว่ากวางใหญ่ขนาดใด โอ้ยตกลงมาคักแท้เนาะ นี่พี่น้อง ฮึ บัดนี้คือเม็ดใหญ่แท้บัดนี้มันบ่แม่นหิมะตอนเป็นน้ำแข็งบ่นี่ มันเป็นเม็ดใหญ่ๆจังซี่ ออกมาเป็นน้ำแข็งเลยบัดนี้เม็ดน่ะนี่พี่น้องปวดออกมาไว้นี่เนาะค่ะเนาะ นี่ วันนี้พ่อใหญ่ก็สิเอาน้ำขีดพี่น้อง
Wasser in den Zeug. Das ist alles in der Wohnung.
อืม อืม เอาน้ำขีดให้ให้มันนั่น หนาน้ำแข็งมันออกเนาะค่ะเนาะก็สิหว่านเกลือบัดนี้ จังบ่ได้เฮ็ดงานดูมันจังบ่ได้ขูดน้ำแข็งดูมันเมื่อย
Oh, was wird denn heute?
ฮะ
Oh, was wird denn heute?
เอา
Was ist alles in der Wohnung?
เนี่ย โอ้ บัดนี้มันตกมามันบ่แม่นหิมะมันเป็นก้อนน้ำแข็งน้อยๆพี่น้อง คือน้ำแข็งบดนี่บัดนี้ นี่แหละจ้า ขอบคุณนะคะเด้อ ที่มารับชมช่องอีสานฝรั่งขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ